Buck Knives น่าจะเป็นชื่อรุ่น Spitfire หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในช่อง แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าใครส่งมาให้รีวิว รู้สึกว่าจะเป็นคุณแอชหรือเปล่านะ แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นสีเงินเงินนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีออกดำๆขัดซาตินมา แล้วก็มี spacer stand off เป็นสีแดงสดใสเลย เป็นมีดในซีรีส์ที่ไม่แพงนะครับ ราคาลิงก์อะไรไปดูใต้คลิปได้ กางออกมาก็จะเห็นว่าใบเขาก็จะเป็นทรง drop point หรือว่า spear ที่ค่อนข้างที่จะมีขนาดยาวประมาณหนึ่งเลยนะครับผม จับถือในมือก็ถือว่าถนัดดูพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผม มีดก็เป็นไซส์กลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กมาก ไซส์น่าจะประมาณ bantam ประมาณ large ได้นะครับ 89 กรัมนะครับ ตัวอุปกรณ์ด้ามเป็นอลูมิเนียมหนาเลยนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหักแตกก็น้อยมากนะครับ แล้วก็ใบจะมี ramp นะครับกันลื่นตรงนี้ประกอบกับสันมีดที่มีความกว้างสำหรับวางพักนิ้วได้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเขาทำมาเป็น false edge ไม่คม แต่ว่าเวลาลูบดูก็น่าจะใช้จุดไฟฟลูออโรเซียมได้อยู่นะครับ ตรงปลายใบตรงนี้ ส่วนการเจียใบขึ้นคมเป็น Hollow grind นะครับ ตามสไตล์ของ Buck Knife ที่ผลิตออกมา แล้วก็นิยมเป็นทำเป็น Hollow grind อยู่แล้ว แล้วก็ตัวรหัสชื่อรุ่นมีดคือ 722 แล้วเป็นตัว V Proof Mark ในลักษณะของปีแล้วก็เดือนที่ออกนะครับ เหมือนตัว V คว่ำแบบนี้ ด้านข้างสลักเอา Buck Knife แล้วก็รูนี้ช่วยในการกางมีดฮาร์ดแวร์นะครับ เป็นสีเงินกับ Back lock ที่อยู่ตรงกลาง รวมถึง jimping กันลื่นที่อยู่ตรง frame มีด แล้วก็ตรงสันมีดตรงนี้ด้วย รู 3 รูที่เจาะมานี้สามารถจะย้ายติดตั้งคลิปได้ 4 ตำแหน่ง คือถอดคลิปตรงนี้ออก ย้ายมาฝั่งนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ ได้ 4 ตำแหน่งเลยสำหรับคนถนัดซ้ายก็น่าจะไม่ต้องกังวล แล้วก็ด้ามมีดเองก็จะมีส่วนที่เป็น finger choil ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ผิวก็เป็นซาติน ส่วนโลหะผลิตใบน่าจะเป็น Stainless steel 420HC นะ high carbon ที่ทาง Buck Knife เขาใช้มายาวนาน ส่วน Back lock อยู่กึ่งกลางนะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะพับ Back lock ได้สะดวกด้วยมือเดียว กดลงไปนะครับ แล้วพับตัว Back lock กลับมา แต่จุดหมุนไม่ได้ลื่นเป็น ball bearing นะครับ ก็จะกางมือเดียวได้และพับมือเดียวได้ด้วยการกด Back lock จับสูงๆนะครับ แล้วสะบัดลงแบบนี้นะครับ มันก็จะหยุดที่ finger choil จากนั้นก็พลิกกลับมาแล้วก็ปิดนะครับ จะเป็นการปิดด้วยมือซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่แบบนี้นะครับ ไม่สับเพราะว่าไม่คมนะตรงนี้ Back lock แน่นหนามากนะครับ ส่วนของฮาร์ดแวร์เป็นสีเงินรับกันกับตัวคลิป แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเป็น jimping กันลื่นที่บริเวณ frame นะครับ จับแล้วก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันสะดุดมืออยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ประกอบกับตัวด้ามอลูมิเนียมที่เป็นโลหะเรียบแบนนะครับ ไม่มีลายกันลื่น แต่เขาทำลายกันลื่นบนกับล่างทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามันก็แบนๆ เป็นมีดแบนๆ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากแล้ว control ง่ายนะครับ มีดมี recurve นิดหน่อยตรงท้องมีดเป็นมีดเริ่มต้นที่วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่ดู สะอาดแล้วก็ดูclean clean นะครับ ส่วนท้ายมีlanyard ด้วยนะครับตรงนี้ คมหมดเลยนะครับในรูพวกนี้ ถ้าลองเอาเล็บขูดดูนะครับ เล็บผมติดเข้าไปข้างในเลยนะ เขาไม่ได้เก็บคมมานะในรูในร่อง เช่นเดียวกับตัว jimping ตรงนี้เหมือนกันนะครับ จะมีขี้มือติดมาด้วยนิดหน่อยเนาะ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของเจ้าของนะ คมๆ ถ้าไม่ชอบก็ต้องไปขัดออกนะครับ แล้วก็เจ้ารุ่นนี้นะครับ Spitfire เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สีนี้นะ มีด้ามสีอื่นด้วยนะครับ นี่เป็นคราบขาวๆเดาว่าน่าจะใส่พวก white lithium นะครับ น้ำมันหล่อลื่นที่เป็นสารหล่อลื่นที่เป็น white lithium อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะฝืด มันแห้งแล้วมันจะฝืดนะครับ ก็แนะนำว่าเช็ดล้างออกดีกว่า แล้วก็ใส่สารหล่อลื่นอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ white lithium เพราะว่า white lithium มันอยู่นานจริง แต่มันจะเป็นคราบขาวเป็นกังแบบนี้นะครับ Back lock มันก็จะติด เนี่ยลองขยับให้ดู จะเป็นผงขาวๆเต็มเลยนะเดาว่าน่าจะเป็น white lithium ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นพวกที่ลื่นๆบางๆ น่าจะเหมาะกว่า ฝืด ฝืดไหมก็ไม่ฝืดแต่มันแข็งนะครับ แข็งๆหน่อย ไม่ค่อยลงนะครับ นี่คือ Buck Knife Spitfire ไม่รู้ทำไมเขาใช้คำว่า fixed มาแล้วด้วยนะครับ ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Buck Knives นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.